สวัสดีครับ เครื่องบินรบในยุคนี้ชั่วโมงนี้วินาทีนี้เนี่ยที่เป็นที่พูดถึงกันมากที่สุดนะครับก็คงจะเป็น F-35 เครื่องบินสเตลท์รุ่นเล็กของ Lockheed Martin นั่นแหละครับที่พูดถึงกันก็จะมีทั้งความสามารถของ F-35 ราคาของ F-35 แล้วก็ปัญหาของ F-35 นะครับเครื่องบินทุกลำมันมีข้อดีแล้วก็มีปัญหาด้วยกันทั้งสิ้นแหละครับและต้องยอมรับว่าปัญหาของ F-35 นั้นก็มีออกมาตามสื่อเนี่ยมากมายและทุกครั้งที่ปัญหาของ F-35 ถูกนำมาพูดถึงนะครับผู้ดูแลโครงการ JSF หรือว่า Joint Strike Fighter หรือว่า JPO ก็คือ Joint Strike Program Office นะครับก็มีคำอธิบายออกมานะครับมีคำตอบบ้างไม่มีคำตอบบ้างแต่ก็ยังดีนะครับดีกว่าถามอะไรแล้วเนี่ยบอกไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวนะครับวันนี้แอดมินจะพาไปดูคำอธิบายจากปากนักบินของ F-35 ว่าเป็นอย่างไรนะครับวันนี้นักบินมาเองข้อมูลจาก The National Interest Organization นะครับถ้า F-35 เนี่ยต้องเจอกับ J-20 แล้วก็ su-57 จะเป็นอย่างไรนะครับ เรื่องราวจากบทความนี้ไม่เหมาะสำหรับ FC หรือว่าแฟนคลับของ F-35 นะครับเพราะว่าจะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อด้อยของ F-35 สำหรับคนที่มองว่า F-35 Perfect กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้นะครับคลิปนี้เป็นการสัมภาษณ์แมตต์เฮเดนซึ่งเป็นนักบิน F-35 ของฝูงบินที่ 56 นะครับอันนี้เป็นหัวหน้าฝูงป้องกันความปลอดภัยของฐานทัพอากาศลุกในรัฐแอริโซนานะครับ เฮเดนนะครับซึ่งเป็นนักบินของ F-35 ยอมรับว่าเขายังไม่ได้ฝึกภารกิจต่อสู้กลางอากาศนะครับกับ su-57 ของรัสเซียกับ fc-31 ของจีนนะครับเพราะว่า su-57 เนี่ยอยู่ระหว่างการพัฒนา fc-31 หรือว่า j-31 เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะครับและไม่รู้จักเทคโนโลยีและความสามารถของทั้ง su-57 แล้วก็ j-31 เป็นการส่วนตัวแต่ว่าเฮเดนเนี่ยเชื่อมั่นใน F-35 นะครับว่าสามารถจัดการได้โดยไม่พูดถึง J-20 นะครับ เฮเดนพูดว่าเครื่องบินทุกลำเนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมาให้มีเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับชัยชนะในการ dogfight หรือว่าการสู้รบกลางอากาศเนี่ยขึ้นอยู่กับยุทธวิธีและการตัดสินใจของนักบินนะครับการต่อสู้ขึ้นอยู่กับความเร็วของเครื่องบินถ้าเพิ่มความเร็วของ F-35 ได้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ J-20 ของจีนถูกประเมินว่าคล้ายกับ F-35 เนี่ยมากส่วน su-57 ถูกประเมินว่ามีปัญหาด้านเทคโนโลยีนะครับและไม่ได้เป็น stealth อย่างที่เราคิดแม้ว่าจะมีรายงานมากมายเกี่ยวกับเครื่องบิน stealth ของจีนกับรัสเซียนะครับแต่ว่ายังไม่ชัดเจนว่ามีอะไรที่สู้กับ F-35 ได้บ้างจนกว่า su-57 กับ J-20 เนี่ยจะถูกนำมาใช้งานจริงนะครับ J-20 ระบบคล้ายกับ F-35 ก็คือ Electro Optical Targeting System Data Link แล้วก็ Radar แบบ ESA นะครับ แต่ระบบคอมพิวเตอร์ของ F-35 ถูกออกแบบมาให้บูรณาการได้ด้วยตัวเองนะครับ หมายถึงมี AI แต่ว่าเป็น AI ในยุคแรกๆนะครับ ซอฟต์แวร์ของ F-35 สามารถรวมเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับ มาแสดงบนหมวกของนักบินได้ ซึ่งง่ายต่อการใช้งานนะครับ อันนี้นักบินเฮเดนกล่าวไว้ เรดาร์ AESA ของ F-35 นะครับ สามารถติดตามสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็สามารถแสดงรายละเอียดภูมิประเทศ แล้วก็ชี้เป้าหมายได้ด้วยนะครับ นักบินเฮเดนเนี่ยยังบอกว่า F-35 นะครับ มีการฝึกสู้กันเองกับ F-35 ด้วยแบบ BFM นะครับ หรือว่า Basic Fighter Maneuvers รวมทั้ง f-16 แล้วก็ A-10 ด้วยนะครับ เฮเดนกล่าวว่าความเป็น stealth ของ F-35 เนี่ยได้เปรียบ และความเป็น stealth คือจุดแข็งเดียวของ F-35 นะครับ เฮเดนพูดว่าเครื่องบินทุกลำเนี่ยมันมีข้อบกพร่องนะครับ ถ้าเขาบิน F-35 เนี่ยไปเจอกับศัตรู ก็จะใช้ข้อได้เปรียบของตัวเองเล่นงานจุดอ่อนของศัตรูนะครับ เช่นความเป็น stealth นี่แหละครับสำหรับความเร็วที่ไม่มากของ F-35 นะครับ เฮเดนบอกว่าสามารถใช้อากาศหรือว่าความเร็วลมเนี่ยมาช่วยในการเลี้ยวได้นะครับ แน่นอนว่าผู้บัญชาการระดับสูงของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีแผนใช้งาน F-22 Raptor กับ F-35 ทำงานร่วมกันนะครับเรื่องนี้เฮเดนกล่าวว่าจะต้องให้ Raptor เนี่ยไปทำลายระบบป้องกันก่อนนะครับ F-35 จะตามไป F-35 ถูกออกแบบมาให้มีความสามารถทางสงครามอิเล็กทรอนิกส์นะครับในการต่อสู้ระยะประชิดเนี่ย F-35 สามารถชนะเครื่องบินยุคที่ 4 ได้ทุกลำนะครับ มีการเรียกร้องนะครับให้สร้าง pod เซนเซอร์ในตัวเครื่องบินนะครับเพื่อความคล่องตัวด้วย ในฐานะนักบิน F-35 นะครับเฮเดนกล่าวว่า F-35 เนี่ยสามารถเข้าไปทำลายเป้าหมายภาคพื้นได้นะครับโดยที่เครื่องบินยุคที่ 4 เนี่ยไม่สามารถป้องกันได้ F-35 ยังออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินลาดตระเวนได้ด้วยนะครับ มีการเก็บข้อมูลและก็ส่งภาพแบบเรียลไทม์ได้ ในปี 2015 นะครับ มีการซ้อมรบกัน แล้ว F-16 เนี่ยสามารถเอาชนะ F-35 ได้นะครับ เรื่องนี้สำนักงานโครงการ JSF บอกว่า F-35 ลำที่แพ้เนี่ยไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์แล้วก็เซ็นเซอร์เหมือนในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้ F-35 พัฒนาไปเยอะแล้วล่ะครับ ตอนนี้นะครับ F-35 มีเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ขั้นสูงนะครับที่สามารถยิงศัตรูจากระยะไกลได้ ก่อนที่ศัตรูจะเห็นตัวเองนะครับ ปัจจุบันเซ็นเซอร์ของ F-35 สามารถระบุได้ว่าเครื่องบินเนี่ยเป็นเครื่องบินประเภทไหนรุ่นอะไรได้ด้วยนะครับ รวมทั้งการใส่รายละเอียดข้อมูลของ J-20 กับ su-57 เข้าไปใน F-35 ด้วยแน่นอนว่าโครงการ JFF หรือว่า F-35 เนี่ยมีมูลค่าสูงมากนะครับ แล้วก็มีปัญหาหลายด้าน เช่นการเข้าถึงข้อมูล แล้วก็เครื่องดับกลางอากาศ แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก็ได้รับการแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วละครับ และราคาของ F-35 ก็เริ่มลดลงด้วยนะครับ สรุปนะครับนักบิน F-35 เนี่ยมีความเชื่อมั่นแต่ยอมรับว่า F-35 มีข้อด้อยนะครับความได้เปรียบของ F-35 คือความเป็น stealth และก็จะใช้มันให้เกิดประโยชน์นะครับมีการพัฒนาเซ็นเซอร์ของ F-35 อย่างต่อเนื่องด้วยสำหรับการรบกลางอากาศนะครับเครื่องบินยุคที่ 4 ทุกลำเนี่ยเสร็จ F-35 นะครับอันนี้การันตีโดยนักบิน F-35 su-57 สหรัฐอเมริกามีข้อมูลว่าไม่เป็น stealth ไม่กลัวนะครับ แต่ว่า J-20 นักบินบอกว่ามีความใกล้เคียงกับ F-35 นะครับ เรื่องนี้น่าคิดมากว่า J-20 เนี่ยมันไม่ธรรมดาซะแล้วนะครับ